นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมมาอารหัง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  สัมมาอาระหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอาระหังสัมมาอาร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 หัง สัมมาอรหัังสมมาอระหังสัมมาอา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 ระหัง สัมมาอรหัังสมมาอระหังสัมมาอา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 ระหัง ส Danke ัมมาอรหังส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 ัมมาอรหัง สัมมาอรหัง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  สัมมาอะระหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอาะหังสัมมาอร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 ะหัง สัมมาอรหัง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 สััมมาอรหง สัมมาอะระหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอราหังสัมมาอารหังสัมมาอราหาังบทแผ่เมตตาให้แก่ตนเองอาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหังนินทุโคโคหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหางอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหางอพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหางอานีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตตานางปริหารามิตจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้คนสะาดทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทินบทแผ่เมตตาให้สสัตว์สัพเพสตาสัททังหลายที่เป็นเพื่อนทุก เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุกงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอพยาปะชะหนตุกงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยายามเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอาน,นีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานางปริหะรันตุก จงมีความสุขใจสุดใจรักษาตนให้คนจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทินด้วยบุญกุศล